การเกษตร นี่นายพูดจริงเหรอ ผมจำเกี่ยวกับการเกษตรได้ลางๆเอง แต่ ใช่แล้ว ไม่มีทางอื่นแล้วนอกจากการทำเกษตรเองแล้วล่ะ ท่านกิฟฟอนจะช่วยหาอาหารเพียงอีกแค่3 ปีเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหมดต้องหาอาหารเองได้ แต่ว่าการทำฟาร์มนั้นมันยากไม่ใช่เหรอ พวกเราจะทำอะไรได้ล่ะ ใช่ ตามที่รอนคุงบอก เราต้องทำอีกหลายๆอย่างในตอนนี้ ที่นี่อยู่ในส่วนลึกของป่าจึงมีต้นไม้อยู่หนาแน่น เราต้องตัดบางส่วนของพวกมันออก ถอนราก หลังจากถอนรากต้นไม้แล้วดินก็จะนุ่มขึ้น จากนั้นมันก็สามารถเป็นฟาร์มได้ แต่มีอีกปัญหาหนึ่งคือ ทุกคนที่นี่ยังเป็นเด็กอยู่เลย มีกี่คนที่สามารถถือพลั่วได้กันนะ ถึงพวกเราติดอยู่ที่นี่แต่เราก็ไม่ควรที่จะยอมแพ้ มันไม่ง่ายทั้งหมดหรอกนะ ใช่ไหมล่ะ เทล่า มันคงไม่มีทางอื่นแล้วล่ะ เราจะทำฟาร์มจริงๆเหรอ เราต้องหาอุปกรณ์ไว้ใช้ทำฟาร์ม ถ้าเรามีอุปกรณ์แล้วก็ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้น แล้วพวกเราควรทำยังไง แลกเปลี่ยนยังไงล่ะ หา แต่ของมีค่าทั้งหมดเราให้เด็กๆกินไปหมดแล้วนะ พวกเราต้องไปแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่าง แต่น่าเสียดาย พวกเธอกินมันไม่ได้ ขอโทษที่ให้รอ ขอบคุณครับ พวกเราสามารถทำอะไรบางอย่างกับของพวกนี้ได้ ดาบ อาวุธ นี่คือของจากผู้ที่กล้าท้าทายกิฟฟอนทิ้งไว้สินะ ผมรู้ว่ามีผู้คนต้องการปราบกิฟฟอน แต่นี่มันจะเยอะไปไหนกัน ของพวกนั้นถูกทิ้งไว้ทั่วป่าเลย ทำข้าหงุดหงิดเลยล่ะ รออยู่ที่นี่ล่ะ ยังมีของพวกนี้อีกเยอะแยะ เดี๋ยวข้าไปเอามาให้เดี๋ยวนี้ล่ะ ข้าแค่ดีใจที่สามารถกำจัดขยะเหล่านั้นได้ นายจะเอาของพวกนี้ไปแลกกับอุปกรณ์ทำฟาร์มงั้นเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะเทล่าจัง ขอลูบหัวหน่อยนะ มันน่าจะดีกว่านี้ถ้าเราแลกเปลี่ยนมันกับของกินน่ะ แต่ถ้าอาหารหมดพวกเราจะทำยังไงล่ะ กินหญ้าแทนเหรอ อืม จริงด้วยแฮะ พวกเราก็แค่ต้องไปหาที่กว้างๆสินะ เราต้องหาพื้นดินอ่อนๆในการทำ ถ้าพวกเราไม่ไหว ก็คงต้องจ้างผู้ใหญ่ ถ้าเราจ่ายด้วยดาบพวกนี้ เราก็อาจหาคนมาได้บ้างแหละใช่ไหม ถ้าเกิดอะไรขึ้นท่านกิฟฟอนจะคอยดูแลเอง ตอนนี้ปัญหาคือเราจะเอาไปแลกที่ไหนดี มีใครรู้พื้นที่แถวนี้บ้างไหม ไม่ใช่ฉัน ขอโทษค่ะหนูก็งะฉันก็อยากจะบอกนายหรอกนะ แต่ว่าพูดง่ายๆ คือนายก็ไม่รู้สินะ เอาต่อไป ขอโทษด้วยจริงๆ ฉันรู้ที่นี่คือป่าโรเมเลีย ในทางตะวันออกจะมีอาณาจักรโรเซ ทางตะวันตกเฉียงเหนือมีอาณาจักรกิลเบิร์ต ทางตะวันออกเฉียงเหนือมีอาณาจักรเดอะมอร์กา และมีอาณาจักรฟอนดอมในทางเหนือ อาณาจักรโรเซมีเครื่องเกษตรที่ไม่ค่อยดีนัก อาณาจักรเดอะมอร์กาและกิลเบิร์ตอยู่ระหว่างสงครามกับอาณาจักรฟอนดอม นี่คือโอกาสของพวกเราสินะ ที่พวกอาวุธจะขายได้ราคาสูง รู้ทั้งหมดได้ยังไงกันนะ แต่พวกเขาเป็นผู้ใหญ่ พวกเขาสามารถที่จะแย่งอาวุธของพวกเราไปได้ ไม่ต้องเป็นห่วง ฉันคิดเรื่องนี้ไว้แล้ว ในตอนนั้นเราจะใช้สิ่งนี้ นั่นมันคนของท่านกิฟฟอน เราจะเอาสิ่งนี้ให้พวกเขาดู และบอกว่าเราเป็นผู้ส่งสารของท่านกิฟฟอน พวกเขาคงไม่กล้าทำอะไรพวกเราแน่ใช่ไหมล่ะ ฉันไปขอท่านกิฟฟอนมาแล้วล่ะ น่ากลัวแฮะ พวกเราไม่ควรที่จะไปกันทีเดียวหมด มีใครอยากไปไหม โอเค เธอก็ด้วยนะเทล่าจัง ฉันไม่ได้ยกมือสักหน่อย ไม่มีใครนอกจากเธอที่รู้ดินแดนแบบแถบนี้ นอกจากเธอก็ไม่มีคนอื่นแล้วล่ะ เฮ้ย ฮ่า อาณาเขตเดอะมอร์กา ดาบเหล็ก 10 เล่มและดาบทองแดงหกเล่ม มันสามารถแลกเปลี่ยนได้ใช่ไหม เออ อืม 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 เจ้าคือผู้ส่งสารของท่านกิฟฟอนสินะ เอดอร์ ไปตามช่างตีเหล็กมา พวกนี้มันดาบชั้นเยี่ยมทั้งนั้นเลย พวกเจ้าต้องการแลกอะไรล่ะ โอ้ ใช่แล้ว พลั่ว 10 อัน ขวานเหล็กสามอัน แล้วก็เคียวแปดอัน เยี่ยมเลย เราเอาดาบพวกนั้นไปแลกแล้วเราก็ได้ของพวกนี้เยอะแยะเลยแฮะ แม้ว่าเหล็กจะมีค่ามากก็เถอะ นี่มันน้อยเกินไปหรือเปล่านะ อาวุธของพวกเราที่ทั้งหมดล้วนสร้างมาจากเหล็ก ดังนั้นเราควรต่อราคาให้มากขึ้นไปอีกว่าไหม เราเป็นคนไปเจรจานะ มันน่าจะดีสำหรับเราถ้าเริ่มจากราคาถูกๆแล้วนะ เราต้องกลับไปหาพวกเขาอีก เป็นไปได้ไหมนะที่ปล่อยให้เด็กพวกนี้ทำต่อกันเอง จากความรู้ด้านการเกษตรของฉันแล้วมันคงไม่เพียงพอแน่ๆ พวกเราต้องล่าเก็บเกี่ยวและตกปลา อีกอย่างท่านกิฟฟอนก็คอยหาเนื้อและหนังสัตว์เพื่อไปนำไปขายอยู่ดี เราเริ่มจากที่ไหนดี ถึงจะทำฟาร์มได้ เดี๋ยวก่อนนะ เราสามารถตัดต้นไม้พวกนี้ได้หรือเปล่านะ ท่านกิฟฟอนจะโกรธไหมนะ เอ๊ะ นั่นคือสิ่งที่ผมคิด ท่านว่ายังไงล่ะ ไม่มีปัญหาหรอก ดินแดนของข้าอยู่ลึกเข้าไปในป่า ถ้าไม่ใช่ดินแดนของข้าก็ทำในสิ่งที่เจ้าอยากทำเถอะ แล้วก็อีกอย่าง เมื่อ 30 ปีก่อนมีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่ มันถูกปล่อยทิ้งร้างจากการแพร่ระบาด พวกมันคิดว่าข้าเป็นคนสาปที่แห่งนี้ ทำไมท่านไม่บอกมาตั้งแต่แรกล่ะ มันอยู่ที่ไหนกันครับ มันก็นานมากแล้ว ข้าเองก็จำไม่ค่อยได้ ขึ้นมาสิ เราจะได้เห็นรอบๆพื้นที่ นี่ ถ้าเราอยู่ที่สูง ที่สูงงั้นเหรอ คงไม่ใช่อย่างที่ว่าหรอกใช่ไหม ใช่ไหม เป็นอย่างที่คิดจริงด้วย ไม่เป็นไรหรอกน่า หากว่าเจ้าจะยอมแพ้นะ อย่าจับมั่วซั่วสิ เจ้าจะทำยังไงถ้าผมฉีดเตะขึ้นมา ข้าก็จะสลัดเจ้าลงไปยังไงล่ะ ดูเหมือนจะถึงแล้วล่ะ นั่นไงล่ะ ฮะ ถึงแล้วดิ ถ้าเปรียบกับการฟื้นฟูแล้ว มันน่าจะสะดวกกว่าถ้าเราใช้ประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่แล้ว ใช่ ผมขอดูหน่อยรอบๆหน่อยนะครับ น้ำใสดีจัง ดูเหมือนจะดื่มได้นะ เราจะอาศัยอยู่ในบ้านพวกนี้ได้ไหมนะ โอ้โห โล่งเลย ฮึบเพอะ ถ้าพวกเราสามารถซ่อมมันก็คงจะอยู่ได้ชั่วคราวแล้วนะ เอ๊ะ อย่างที่คิดเลย พื้นที่เต็มไปด้วยหญ้า แต่เราก็ยังสามารถใช้มันในการทำฟาร์มได้ ทั้งหมดนี่กว้างพอดีเลย เหมาะในการทำฟาร์มพอดีเป๊ะเลยด้วยแฮะ ขอบคุณมากจริงๆครับ นี่มันดีกว่าที่ผมคิดไว้อีกนะเนี่ย ไม่เป็นปัญหา ข้าไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้นมาอยู่แล้ว แล้วท่านช่วยบอกผมเกี่ยวกับภัยพิบัติสักนิดได้ไหมครับ อะไรล่ะ เกี่ยวกับความอดอยากพอจะทราบสาเหตุไหมครับ พืชผลติดโรคระบาดน่ะ มันเป็นไปได้สำหรับมนุษย์ที่จะทำสิ่งนั้น มันคือคำสาปยังไงล่ะ ฮะ ท่านพูดว่าอะไรนะ หน้าแบบนั้นหมายความว่ายังไง เจ้ารู้ไม่รู้หรือว่าคำสาปนั้นมีอยู่จริง แล้วท่านมีหลักฐานไหมครับ ก็คำพูดของข้าไงที่เป็นหลักฐาน โอ้ ใช่แล้ว ท่านกิฟฟอนบอกเราว่า โลกที่เราอยู่ตอนนี้อยู่ภายใต้การคุ้มครอง ก็คงไม่แปลกหรอกแล้วนะ ที่คำสาปจะมีจริงใช่ไหม แต่ว่าทำไมล่ะ มันก็จริงแล้วนะที่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบการเข่นฆ่าถูกไหมล่ะ แล้วยังมีสิ่งมีชีวิตอื่นที่ชอบการเข่นฆ่ากันอีกหรือเปล่าล่ะ ถ้าท่านพูดอย่างนั้น แม้ว่าที่จะนี่จะสามารถทำฟาร์มได้แต่เราก็คงอยู่ไม่รอดแน่ ถ้าเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นอีก ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ปล่อยให้ใครมายุ่งกับป่านี้แน่ ไม่มีใครเทียบข้าได้หรอก อีกอย่างคำสาปแบบนั้นไม่ใช่ว่าจะทำได้ทันทีหรอก เข้าใจแล้วครับ ผมจะไปเรียกพวกเด็กๆมานะ ไว้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้เถอะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้ว ขึ้นมาสิ เจ้าเด็กน้อย อีกแล้วงั้นเหรอ นี่คือบ้านใหม่ของพวกเรา ว้าว แล้วหัวหน้า พวกเราจะทำอะไรเป็นอย่างแรกดีนะ หัวหน้า ฉันยังไม่ยอมรับนายเป็นหัวหน้าเต็มตัวหรอกนะ ฉันยอมรับนายขึ้นมานิดนึง แค่นั้นแหละ รอนคุง ซื่อสัตย์กับตัวเองหน่อยสิ ฮ่า เน่ กลับมานี่นะ ก่อนที่นายจะมาที่นี่ พวกเราเป็นแค่เด็กกำพร้า ไม่มีความคิดและแผนที่จะทำอะไรเลย เด็กๆที่นี่ยังคงคิดถึงแต่พ่อแม่ของพวกเขา รอนกับโรสเวลก็เอาแต่ทะเลาะกัน ตั้งแต่นายเข้ามาทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อก่อนฉันก็เคยเป็นเหมือนพวกเธอนั่นแหละ เฮ้หัวหน้า นายมีอะไรจะสอนเราอีกไหม พวกเราจะทำการปลูกพืชหมุนเวียนกันยังไงล่ะ